วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานแก่ผู้วายชนม์ในเหตุการณ์โรงงานผลิตพลุระเบิด และพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพลุระเบิด โดยนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ และนางชื่นชีวัน ริมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพลุระเบิด จากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี ณ ศาลาการเปรียญวัดโรงช้าง ตำบลศาลาขาว จังหวัดสุพรรณบุรี